ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ขออนุญาตนำเรียน แนวทางในการพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ด้านกำลังพล จัดเวรฝ่ายอำนวยการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนจำนวนหนึ่งผลัดต่อวัน ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ถึง ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ของวันรุ่งขึ้น โดยมีนายตำรวจเวรชั้นผู้ใหญ่ควบคุมการปฏิบัติ ภายใต้การอำนวยการของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ด้านระบบฐานข้อมูล ได้จัดทำฐานข้อมูลและจัดเก็บอย่างเป็นระบบได้แก่ แผนที่สถานการณ์ ข้อมูลด้านกำลังพล ข้อมูลท้องถิ่น ข้อมูลพื้นฐานของแต่ละฝ่ายอำนวยการ ข้อมูลศูนย์ปฏิบัติการในสังกัดของตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ตลอดจนข้อมูลการประชุม ข้อสั่งการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และการรายงานข้อมูลต่างๆ เป็นต้น อีกทั้งยังได้กำชับติดตามการพัฒนาปรับปรุงระบบศูนย์ปฏิบัติการของสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีไปตามอำนาจหน้าที่ ด้านการติดต่อสื่อสาร มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกอบด้วย ด้านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ช่องทางไลน์ วิทยุสื่อสาร โทรศัพท์ โทรสาร และโทรทัศน์วงจรปิด ด้านบริหารจัดการ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี มีการประชุมติดตามสถานการณ์ประจำวันทุกวัน โดยมีเวรอำนวยการประจำวันร่วมประชุม และประชุมร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค สอง มีการประชุมติดตามสถานการณ์ทุกวันตั้งแต่เวลา ศูนย์เก้านาฬิกาเป็นต้นไป และได้มีการออกตรวจเยี่ยมประเมินผลคัดเลือกหน่วยงานที่มีศูนย์ปฏิบัติการดีเด่นในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี